สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของรองเท้าฟุตบอลกันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่าในยุคนี้เองอะรองเท้าฟุตบอลก็มีการพัฒนาไปเยอะถูกไหมมีรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นเต็มไปหมดหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผมมีแบบหุ้มข้อไม่หุ้มข้อด้วยนะครับใส่รุ่นนี้แล้ววิ่งเร็วใส่รุ่นนี้แล้วเลี้ยงดี ใส่รุ่นนี้แล้วยิงแรงครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนนะอาจจะเข้าใจอะไรมันผิดไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะก็มีคนมาคุยกับผมมาหลายคนเลยนะว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากซื้อรองเท้าบอลเฮ้ยเอารุ่นไหนดีอะกองหน้าก็ต้องซื้อรุ่นยิงแรงป้าอะไรแบบนี้นะครับตัวของผมเองเนี่ยก็หลังจากพินิจพิเคราะห์มาแล้วนะครับก็จะขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เองอะเราไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมและการที่ผมทำคลิปนี้ไปอะก็อาจจะทำให้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยซ้ำนะครับเพราะเรียกได้ว่าเราก็จะพูดกันตรงๆอะเนาะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าฟุตบอลมันมีผลต่อการเตะขนาดไหนนะครับเอาแบบเรียวๆเลยแล้วกันคือถามว่ามีไหมมันมีนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ทุกคนคิดกันคือยังไงกันมาเราเริ่มอธิบายทีละอย่างกันดีกว่ารองเท้าฟุตบอลเนี่ยประโยชน์มันคืออะไรครับเอาแบบประโยชน์หลักๆเลยของมันเนี่ยหนึ่งเลยนะครับผมคือการทำให้เราไม่ลื่นครับเพราะว่าถ้าเราใส่รองเท้าผ้าใบไปเตะในสนามหญ้าจริงอ่ะมันลื่นนะครับผมแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นสนามที่เปียกเนี่ยก็ยิ่งลื่นง่ายเลยครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะไอ้รองเท้าที่มีปุ่มอ่ะมันดีกว่ารองเท้าปกติอยู่แล้วครับอันนี้ก็เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามันดีกว่าจริงๆแต่ยุคนี้เองอ่ะมันก็มีการพัฒนามากมายถูกไหมมีปุ่มนู้นปุ่มนี้ปุ่มนั้นครับซึ่งแต่ละปุ่มเองอ่ะก็จะเหมาะนะครับผมกับแต่ละพื้นผิวของสนามนะครับซึ่งถามว่าจริงๆส่วนที่สำคัญที่สุดของรองเท้าฟุตบอลคืออะไรครับผมก็คือปุ่มนั่นแหละครับส่วนอื่นๆเนี่ยหนังจะเป็นหนังสังเคราะห์หนังแท้หนังเทียมอะไรอาจจะมีผลแต่น้อยมากๆนะครับผมไม่ได้มีผลต่อ performance นักเตะขนาดนั้นหรอกนะครับจุดที่มันสำคัญจริงๆคือดูที่ปุ่มนะครับว่าเราเนี่ยใช้เตะกับสนามอะไรนะครับเช่นเราจะไปซื้อสตั๊ดแบบเฮ้ยสนามหญ้าจริงแต่เราเตะหญ้าเทียมเนี่ยมันก็ไม่ healthy ต่อสุขภาพขาของเรานะครับผมเพราะว่าสนามหญ้าเทียมเนี่ยมันมีความแข็งกว่าสนามหญ้าจริงถูกไหมมันก็จะมีรองเท้าที่สร้างเอามาเพื่อสำหรับหญ้าเทียมจริงๆเลยผมก็แนะนำว่าอย่างนั้นน่ะไปซื้อรองเท้าหญ้าเทียมเลยดีกว่าถ้าเราจะเตะแบบหญ้าเทียมอาจจะไม่ต้องเป็นตัวท็อปก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวท็อปอาจจะหาตัวที่มันเป็นปุ่มหญ้าเทียมมาค่อนข้างยากโดยปุ่มของหญ้าเทียมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งเลยนะครับผม เอ จี นั่นเองครับปุ่มนี้ก็คือเอาไว้เล่นในหญ้าเทียมเลยก็จะเป็นปุ่มลักษณะแบบเป็นปุ่มเหมือนสตั๊ดกว่าปุ่มอีกแบบหนึ่งหน่อยโดยอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าร้อยปุ่มนะครับผมก็จะเป็นปุ่มที่ดูไม่ค่อยจะเป็นปุ่มสักเท่าไหร่อ่ะก็จะต่างจาก เอ จี อยู่แต่สองอันนี้เนี่ยนะครับผมเหมาะกับการเล่นหญ้าเทียมนะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เหมาะกับการเล่นหญ้าเทียมนะครับผมนั่นก็คือ Hard Ground นะครับผมหรือว่า เอช จี นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สั้นกว่าอันอื่นหน่อยก็เรียกได้ว่าจะเหมาะกับหญ้าเทียมมากกว่าแต่ไอ้พวกปุ่มที่เราพูดมาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอยู่ในตัวท็อปกันเพราะว่าในตัวท็อปส่วนใหญ่จะเป็นปุ่ม เอฟ จี นะครับผมก็คือ Firm Ground ครับเป็นปุ่มที่เอาไว้เล่นกับสนามหญ้าปกตินั่นเองครับอันนี้ก็คือเหมาะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะซื้อไปเตะสนามหญ้าปกตินะก็แนะนำว่าต้องดูที่ปุ่มอันนี้ต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีปุ่มเหล็กนะครับผมนั่นก็คือ Soft Ground นะครับผมหรือว่า เอส จี นั่นเอง ซึ่งมันจะยึดเกาะสนามได้ดีกว่าในกรณีสนามที่มันลื่นมากๆอะไรแบบนี้สนามที่มีฝนตกอะไรแบบนี้นะฟุตบอลหลายๆคนก็จะใช้อันนี้กันนะครับผมส่วนใหญ่ที่เห็นมาเนี่ยก็จะเป็น เอฟ จี กับ เอส จี ซะส่วนใหญ่แต่จริงๆเนี่ยเห็น เอส จี เยอะกว่านะพวกที่เป็น match worn อะไรแบบนี้แต่ก็เรียกได้ว่าในตรงนี้ผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าแต่ละประเทศแต่ละลีกเขาใส่กันยังไงอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่พื้นที่เลยแต่โดยส่วนมากเนี่ยจะใส่กันอยู่สองประเภทในการที่เตะบอลกันจริงๆในนักฟุตบอลแบบระดับอาชีพนะที่เตะสนามหญ้าจริงเลยก็คือ เอฟ จี กับ เอส จี ครับแต่ถ้าเราเตะหญ้าเทียมธรรมดาก็ดูที่ปุ่มร้อยปุ่ม Hard Ground หรือว่า เอ จี ก็ได้นะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีการเรียงปุ่มนะครับผมบางรองเท้าอ่ะมันจะเป็นปุ่มแบบวงกลมบางรองเท้าเป็นปุ่มแบบเขี้ยวนะครับแต่อันเนี้ยผมคิดว่ามันมีแบบ Impact ต่อการเล่นไหมผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้ครับเพราะอะไรครับผมเพราะสิ่งที่ผมสังเกตมาเนี่ยไอ้รองเท้าสาย speed ส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มเขี้ยวถูกไหมแต่ต่อให้เป็นสาย speed ที่เป็นปุ่มเขี้ยวในเวอร์ชันปกตินะครับผมถ้ามาอยู่ในเวอร์ชัน เอส จี หรือว่า Soft Ground เนี่ยมันก็เป็นปุ่มเหล็กอะมันไม่ใช่ปุ่มเหล็กแบบเขี้ยวครับมันจะเป็นปุ่มวงกลมเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเองผมก็คิดว่าปุ่มเองอะอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นก็แค่มีปุ่มแล้วก็เลือกปุ่มให้ถูกกับแบบสนามที่เราเตะก็น่าจะ work ที่สุดแล้วโอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากครับจะเป็นปุ่มเรียงมาปุ่มกลมหรือปุ่มเขี้ยวเนี่ยแล้วแต่คนเลยครับผมว่าจะชอบแบบไหนนะต่อจากนั้นเองก็คือหนังถูกไหมหนังอันนี้ก็จะอยู่ที่ความ top ของแต่ละตัวด้วยอ่ะถ้าเป็นตัวแบบตัว top top หน่อยอาจจะเป็นแบบโอ้ยผ้าสังเคราะห์นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งถามว่ามีผลไหมนะครับผมผมเชื่อเลยนะว่าไม่มีผลนะครับผมอาจจะมีก็น้อยมากๆครับหรือว่าไอ้ที่มีแถบเถิบอะไรที่ทำให้ยิงแรงขึ้นต่างๆเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมแทบไม่มีผลอะไรเลยครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนักเตะเขาเปลี่ยนกันทุก generation ถูกป่ะมันก็ต้องไม่ชินตีนกันบ้างเลยครับแต่เนี้ยเตะไปมันก็เหมือนเดิมหมดเลยครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่สำหรับตัวผมเองอ่ะอยากจะแนะนำแบบตรงๆเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเสียตังค์เยอะต้องซื้ออะไรบ่อยๆอะไรมากก็ดูที่ปุ่มแล้วก็เลือกอันที่ใส่สบายอ่ะน่าจะ work ที่สุดนะนี่เป็นคำแนะนำของผมเองซึ่งผมเองก็ถามเพื่อนที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพในไทยเนี่ยสัก สองสาม คนมานะก็มีคนนึงเนี่ยเล่นอยู่ลีกแบบอาจจะไม่ได้ลีกแบบดิวิชั่นหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่าจริงๆเออเราก็เลือกอันที่สบายนั่นแหละตอนเด็กๆอาจจะบอกเฮ้ยเราต้องสาย speed สายยิงอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเลือกอันที่สบายอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับผมตัวของผมเองก็ไม่ได้เปลี่ยนสตั๊ดมาหลายปีแล้วนะเพราะว่าก็เจออันที่ชอบแล้วไงซึ่งถามว่าผมชอบอันไหนนะครับผมผมจะชอบใส่สายแบบสบายๆอ่ะก็เคยใส่ Nike Tempo มาตอนเด็กๆก็มี Mercurial นะครับแต่ตอนนี้มาอยู่กับ Mizuno ครับผมรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมาะกับเท้าคนเอเชียดีแต่เรียกได้ว่าอา Tempo ก็ใส่ดีครับผมหรือ Adidas เนี่ยก็มีตัวแบบคลาสสิกอะ Copa Mundell อะไรแบบนี้ก็ก็ใส่ดีนะครับแนะนำซะตัวแบบคลาสสิกคลาสสิกอะไรแบบนี้มากกว่าเพราะมันไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรไงแล้วไอ้ตัวที่มันมีลูกเล่นเยอะอะมันจะชอบบีบเท้าเรียวเว้ยมันจะเป็นเท้าทรงยุโรปอะแล้วเวลาเราใส่ไปอะมันจะไม่พอดีเท้านะครับมันจะแบบว่าเหลือที่เลยนิ้วโป้งไปหน่อยนึงอะซึ่งการใส่รองเท้าที่ดีมันควรจะพอดี แต่พออันเนี้ยเฮ้ยเราใส่แบบพอดีถ้ามันไม่เหลือที่นิ้วโป้งเนี่ยโอ้โหเท้าเราบีบมากอ่ะวิ่งไปถอดออกมาเจ็บอ่ะคือเจ็บเลยครับผมแบบว่าคือมันไม่ได้เจ็บตรงโดนกัดนะโดนกัดเนี่ยอันไหนก็กัดนะครับแต่หมายถึงว่าแบบมันบีบอ่ะมันมันปวดเท้าจริงๆอ่ะก็เลยแนะนำว่าเออเลือกอันที่มันพอดีเหมาะกับทรงเท้าของเราด้วยดีกว่าเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญจริงๆเนี่ยไม่ใช่ราคานะครับแต่ปัจจัยสำคัญคือดูที่ทรงเท้าของเราว่าทรงเท้าเนี่ยเป็นคนเท้าเรียวหรือเท้าแบนนะครับก็เลือกให้เหมาะกันแล้วก็เลือกปุ่มที่เหมาะกับสนามที่เราเตะนะครับก็น่าจะเป็นคู่มือการซื้อสตั๊ดที่ดีที่สุดแล้วส่วนจะตัวท็อปเป็นหมื่นเลยหรือว่าจะตัว สี่ห้าพัน น่ะอันเนี้ยผมคิดว่าก็ดูที่ปุ่มกับความสบายนั่นแหละไอ้ส่วนอันอื่นน่ะมันก็เอาความเท่พูดกันตรงๆถูกไหมอาจอาจจะมีผลก็ได้แต่ไม่เยอะหรอกครับมันก็มีผลแบบนิดนึงอ่ะแต่มันไม่ได้แบบโอ้โหเยอะขนาดนั้นหรือมันจะมีผลเยอะขนาดนั้นก็ลองพิมพ์บอกผมมาได้นะแต่จากประสบการณ์ของผมแล้วก็จากประสบการณ์ของคนรอบข้างเองก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับอาอาจจะมีนิดนึงอ่ะแต่ก็แบบน้อยมากจริงๆก็อ่าพูดอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าเนี่ยก็ได้นะครับผม Nike Adidas เนี่ยหรือว่า Mizuno ก็ได้นะแต่ขอรุ่นแบบรุ่นคลาสสิกนะอันนี้ชอบเลยนะครับแต่ถ้ารุ่นอื่นๆนะให้เอามารีวิวได้ไหมก็ก็คงได้แหละครับผมแต่ก็อืมเราก็จะพูดกันตรงๆแบบนี้แหละว่ามันอาจจะไม่ได้ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะไม่อยากโกหกคนดูนะครับและนี่ก็เป็นคู่มือการซื้อสตั๊ดแล้วกันนะครับผมที่แบบว่าเออเราควรจะเลือกปุ่มแบบไหนเราควรจะเลือกรองเท้ายังไงให้เหมาะกับรูปเท้าเราอะไรแบบนี้นะครับผมก็คงจะเรียกได้ว่าเป็น complete guide แบบ วันโอวัน ในการซื้อสตั๊ดแบบ real ๆเลยแล้วกันไม่มี marketing ไม่มีขายของอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็ตามใจชอบครับถ้าท่านผู้ชมเอ้ยฟังแล้วเอ้ยมึงขี้โม้มึงพูดมั่วอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาได้นะแต่ก็ลองให้เหตุผลของตัวเองมาด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้ก็คงหมดเวลาลงแล้วตัวผมเองก็เปิดรับความแบบอ่ะความเห็นแล้วกันรับฟังได้ว่าผมอาจจะพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็บอกอยู่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมแล้วก็เป็นข้อที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงวันนี้กระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ